สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel นะคะ วันนี้พามาชมนะคะแคปยกสูงรุ่น XL Plus นะคะ ขายดีมากๆนะคะ เหลือ 1 คันสุดท้ายสำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ คันนี้มีโปรฟรีดาวน์นะคะโปรส่วนลดสูงสุดนะคะ แล้วก็โปรนะคะ ชุดแต่งเต็มคันนะคะสำหรับคันนี้เครื่องยนต์ 2.0 เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ 170 แรงม้าค่ะ แรงบิด 405 นิวตันเมตรนะคะ ราคาอยู่ที่ 729,000 บาทค่ะ มาดูเลยค่ะ มาทางนี้เลยนะคะคันนี้แต่งเบาๆมานะคะ รถเดิมๆมาจากโรงงานเลยค่ะ ไฟหน้านะคะ เป็นไฟฮาโลเจนนะคะนี่นะคะ เป็นลำแสงสีส้มนั่นเองนะคะ ก็ไฟสูงไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ไฟหรี่นะคะ จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวด้านหน้าค่ะกระจังหน้ามาจากโรงงานนะคะ เป็นฟอนต์ FORD แบบนี้ฟอร์ดนะคะโลโก้ฟอร์ดตัวใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ รังผึ้งนะคะ ตกแต่งเป็นสีดำเงามาแบบนี้เลยนะคะ ช่วยระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องค่ะพัดลมไฟฟ้านะคะฝากระโปรงนะคะ เป็นทรง power dome ค่ะมีนะคะ เส้นสายมีความคมชัดนะคะ aerodynamic นะคะ แล้วก็แบตเตอรี่ให้มาเป็น AGM เหมือนกันนะคะ การรับประกันนะคะตัวรถ 5 ปี 150,000 กิโลนะคะเรามีคูปองนะคะฟรีค่าแรงเช็คระยะนะคะ ตามรอบเลยค่ะ ทุกๆ 1 ปีหรือว่า 15,000 กิโลนะคะ แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ คูปองฟรีค่าแรงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอีก 5 ครั้งค่ะ นี่นะคะ มาต่อเลยนะคะ ตัวนี้นะคะยังไม่มีไฟตัดหมอกแต่เรามีเบ้าให้สำหรับใครที่อยากใส่ไฟตัดหมอกนะคะ ใส่มาได้เลยนะคะ มีเบ้าให้เรียบร้อยเลยเนาะแล้วก็ด้านล่างค่ะ ตัวนี้ก็เป็นช่องอินเตอร์คูลเลอร์นะคะ ช่วยระบายความร้อนนะคะ ตัวนี้ต้องบอกลูกค้าก่อนว่าฟอร์ดพระประแดงของเรานะคะ มี ตะแกรงดักหนูแบบ 2 ชิ้น แบบ 3 ชิ้นให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตอนนี้ก็นิยมใส่เป็น 2 ชิ้น เพราะว่าตัว กรองแอร์นะคะเขาจะไม่ได้ใส่แล้วนะตอนนี้นะคะสำหรับด้านล่างนะคะ การตกแต่งเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มีห่วงลากจูงฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็กันโคลนดีดหินดีดนั่นเองนะคะ ช่วงล่างตัวนี้จะเป็น twin tube นะคะ อย่างที่ลุงบอกไปเลยนะคะด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกสามารถบรรทุกหนักได้นะคะ ไปต่อคอกต่อหลังคานะคะ เสริมแหนบนะคะ ขอใบวิศวกรอะไรให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะอ่ะตัวซุ้มล้อนะคะ เป็นขนาด 3 นิ้วจากโรงงานสีดำด้านนะคะล้อแม็กนะคะ เดิมๆเลยนะคะ เป็นยางเป็นล้อนะคะ Bridgestone นะคะ แล้วก็เป็นล้ออลลอยนะคะ ขอบ 10 ไหน 16 นะคะ 16 นะคะ 255/70 R16 นั่นเองนะคะ พอลุงรีวิวตัว XLT มาแล้วก็รีวิวตัว XL Plus นะคะ จะงงๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าหน้าตาล้อแม็กจะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าขนาดยางนะคะ ขอบนะคะจะไม่เท่ากัน อันนี้จะเป็นขอบ 16 นะคะ ปีกนกเห็นไหมคะนี่นะคะ จะมีขนาดใหญ่พิเศษนะคะ 2 ชั้นนะคะ เสริมเหล็กกันโคลงมาให้ค่ะ ช่วงซุ้มล้อ สำหรับช่วงล่างนะคะเป็น twin tube นั่นเองนะคะหน้าเป็นดิสเบรกหลังเป็นดรัมเบรกนั่นเองค่ะรองรับการรับน้ำหนักได้ดีนะคะตรงนี้ก็เน้นบรรทุกใช้งานได้ค่ะต่อคอกต่อหลังคาเสริมแหนบนะคะให้ขอใบวิศวกรให้เรียบร้อยเลยนะคะตอนนี้คือฝนตกนะคะลุงก็เลยไม่ได้ยินเสียงตัวเองที่พูดนะต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะคะที่แบบว่าอาจจะพูดเสียงดังนิดนึงนะคะแล้วก็อาจจะแบบ ไม่ค่อยได้ยินนะคะอ่ะโอเคนะคะมานะคะสำหรับแก้มข้างค่ะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะหรือว่าซิงเกิลเทอร์โบนั่นเองค่ะการตกแต่งนะคะนี่นะคะจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะสำหรับตัวไฟเลี้ยวนะคะจะให้มาที่กระจกเลยนะคะปกติเขาจะติดถ้าตัวเริ่มต้นนะคะหรือว่าตัว เขาเรียกว่าตัวเกียร์ธรรมดานะคะจะติดอยู่แถวเนี้ยนะคะของเรานะคะยี่ห้อฟอร์ดเนาะก็จะติดที่กระจกให้เลยกระจกเป็นบานใหญ่มากๆนะคะอ่ะตัวรถเนี่ยค่ะจะสูงนะคะประมาณ 1.8 นะคะเพราะว่าลุงสูงประมาณ168ถึง170นะคะก็อยู่พอดีเลยนะคะอ่ะสำหรับใครที่จะติดอุปกรณ์เพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ก็บอกได้เลยนะคะบันไดค่ะมาจากโรงงานค่ะคันนี้รีวิวแบบรถเดิมติดแค่ฟิล์มนะคะที่มาจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะเบ้ามือจับเป็นสีดำนะคะฟิล์มเป็นเซรามิกนะคะเหมือนกันเลยนะคะเลือกเปอร์เซ็นต์ได้บานหน้านะคะแล้วก็บานหลังนะคะแล้วก็ cab นะคะอ่ะอันนี้คือหน้าตาสีบรอนซ์นะคะด้านล่างด้านข้างก็จะมี curve นะคะมองด้านข้างแบบนี้นะคะช่วยในเรื่องของการลู่ลมนั่นเองนะคะ ฝาถังน้ำมันถ้าเราปลดล็อกรถปุ๊บนะคะนี่นะคะมันก็จะเติมเปิดแล้วก็เปิดเขาเรียกว่าเติมน้ำมันได้เลยนะคะดีเซลนะคะ B20 เติมได้ B7 เติมได้นะคะตอนนี้ที่ใส่กันเยอะๆก็คือ B7 นั่นเองนะคะขอบกระบะมีมาให้เรียบร้อยเหมือนกันนะคะถึงท้ายเลยนะคะมีช่องให้ใส่ roll bar หรือตัว sport bar ค่ะโช้คนะคะเป็นแบบไขว้แบบนี้นะคะซึ่งลุงบอกเลยนะคะว่าการที่จะเอารถไปใช้งานนะคะรถฟอร์ดเหมาะมากๆเลยนะคะเพราะว่าช่วงล่างเขาจะหนึบนะคะเกาะถนนได้ดีนะคะไม่เหวี่ยงไม่โยนนะคะพอรับน้ำหนักได้เยอะเวลาเราใส่คอกใส่หลังคาหรือว่าเอาไปทำเขาเรียกว่า ค้าขายหรือว่าอะไรเงี้ยคือเหมาะมากๆเลยนะคะปะด้านข้างเลยค่ะตัวนี้ยังไม่ได้มีบันไดท้ายมาให้นะคะไฟนะคะที่มาเดิมๆจากโรงงานคือไฟหลอดไฟไส้แบบนี้นะคะเป็น3ดวงแบบนี้นะคะก็ถ้าใครอยากได้เป็นไฟ LED บอกได้เลยนะคะมีอย่างที่ลุงบอกไปนะคะมีโปรชุดแต่งนะคะมีโปรฟรีดาวน์นะคะโปรดอกเบี้ยนะคะ 0% นะคะอ่ะด้านท้ายนะคะใครอยากใส่อะไรก็ใส่เพิ่มแต่รุ่นนี้ยังไม่มีกันชนท้ายมาให้นะคะมีปั๊ม Ranger นะคะมาแบบนี้เลยนะคะยังไม่มีกล้องกะระยะจอดค่ะมีโลโก้มาให้มีไฟเบรกดวงที่3มาให้ค่ะ liner เป็นของแท้นะคะนี่นะคะ กว้างนะคะลึกนะคะความลึกนะคะความกว้างนะคะความใหญ่นะคะต้องบอกเลยนะคะตัวนี้ฐานล้อขยายออกด้านข้างอีก50 มิลทำให้พื้นที่เก็บสัมภาระนะคะหรือว่าเก็บของหรือว่าใช้งานนะคะกว้างมากๆเลยนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าคุ้มนะคะกับราคา 729,000 บาทค่ะไปดูด้านในนิดนึงค่ะไปเลยนะคะคันนี้ก็ ใส่อุปกรณ์มาให้เรียบร้อยนะคะลูกค้าก็จะ อยากได้เดิมๆนะคะเบาะแคปเราใส่ด้านหลังมาให้เรียบร้อยเลยนะคะด้านหน้าเป็นเบาะผ้านะคะคู่หน้าเนี่ยค่ะเป็นเบาะผ้านะคะก็มีแอร์แบ็กให้2ลูกนะคะพร้อมใช้งานค่ะใครอยากหุ้มหนังก็หุ้มนะพวงมาลัยเป็นไฟฟ้าค่ะแล้วก็กุญแจเป็นรีโมทแบบไขแบบนี้นะคะไขไปเลยค่ะแล้วก็หน้าจอนะคะเป็น Sync 4นะคะเป็น touch screen นะคะมือสัมผัสได้เลยนะคะภาพสีภาษาไทยใช้งานง่ายนะคะช่องชาร์จไฟ2ช่องค่ะหัวเกียร์นะคะนี่เป็นเกียร์สั้นนะคะเวลาถอยก็ยกขึ้นมาแบบนี้นะคะเห็นไหม นะคะแล้วก็มี1 2 3 4 5 6นะคะ change เกียร์ได้เลยนะคะแล้วก็เบรกมือนะคะเป็นแบบคันโยกช่องวางแก้วค่ะที่เก็บของนะคะแล้วก็พวงมาลัยค่ะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัย multi นะคะควบคุมหน้าจอหลังพวงมาลัยแจ้งผลการใช้งานของรถนะคะเลขกิโลไมล์เอ่ยนะคะความร้อนเอ่ยนะคะน้ำมันเอ่ยนะคะแจ้งหมดเลยคาดเข็มขัดไม่ เขาเรียกว่าไม่ได้คาดเข็มขัดปิดประตูไม่สนิทนะคะได้หมดเลยนะคะการตกแต่งก็ด้านบนจะเป็นสีอ่อนนะคะด้านหน้าจะเป็นสีเข้มนะคะแล้วก็คอนโซลนะคะจะมีกิมมิคเล็กๆเป็นสีเทาแรมโบค่ะดูด้านหลังนิดนึง ด้านหลังตรงนี้นะคะจะเป็นเบาะแคปนะคะพื้นใต้เบาะแคปนี้นะคะจะมีที่เก็บสัมภาระนะคะแล้วก็ฝั่งนี้เป็นที่เก็บสัมภาระหมุนนะคะแล้วก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้เนาะนี่นะคะใช้งานได้แล้วก็ฝั่งนู้นนะคะจะเป็นยางอะไหล่ไม่ใช่ยางอะไหล่เพราะคุณเอ๋ยพูดผิดอะไรนะแม่แรงนะคะแม่แรงที่เอามาใช้เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางอะไรเอ่ยนะคะก็มาใช้คู่มือกับรถนะคะนั่นเองเนาะ สำหรับตัวนี้นะคะก็เติมลมยางนะคะจะมีแจ้งด้านข้างนะคะด้านข้างด้านหน้าตัวนี้นะคะ สี่ล้อเลยนะคะไปดูด้านหน้ากัน สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะตอนนี้มามีสีบลอนด์แบบนี้นะคะอีก1คันนะคะส่วนลดสูงสุดอยู่ที่ 120,000 บาทฟังชัดๆนะคะหรือฟรีดาวน์หรือดอกเบี้ย 0% นะคะแต่ต้องรับจองและรับรถภายในเดือนนี้เท่านั้นนะคะเดือนนี้เป็นเดือน10นะคะเดือนตุลาคมนะคะนอกเหนือจากนี้ต้องไปดูโปรโมชั่นหรือว่ารถสต็อกใหม่เลยนะคะตอนนี้รุ่นนี้แทบจะไม่มีรถแล้วนะคะแล้วก็ประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ดูจนจบคลิปนะคะ4ประตูยกสูงนะคะตัวนี้สีนี้นะคะเป็น4ประตูเกียร์ธรรมดานะคะยังเหลืออีก1คันนะคะราคา 832,000 บาทเราไม่ขายนะคะเราขายแค่ 712,000 บาทนะคะใครที่อยากได้นะคะเกียร์ธรรมดาทักเข้ามาได้เลยค่ะโอเคฝากกดติดตามนะคะช่องนะคะฟอร์ดรุ้งพาลุย Channel นะคะฝากกดติดตามทุกคลิปนะคะกดคอมเมนต์น่ารักให้กำลังใจนะคะแล้วก็ฝากนะคะแชร์นะคะใครแชร์ได้ก็แชร์นะคะใครอยากได้แบบไหนก็แคปมาได้เลยนะคะใครมีลูกค้าที่สนใจเพื่อนที่สนใจแนะนำมานะคะขอบพระคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามนะคะทุกๆกำลังใจเลยนะคะแล้วก็ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะใครอยากชมคันไหนนะคะบอกได้เลยนะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย